วันนี้แรงแดงมันมามันมามันมาถิ่มเรา ร่วงแตกเห็นไหม อ้าว อ้าว โดนยิงก็ตายละ อุ้ยหลบทันมันหลบทันแตกแตก เห็นไหมเชิงตึงมะละกอยังไงก็ได้ที่หนึ่ง
อ้าวผู้ใดเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เนี่ยเด้อยัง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 บ่กดอีกไปกดทำไมสูโอ้ยอีตนสัตว์นะครับปากครับท่อท่อมันท่อ
สวัสดีครับคนดูพบกับผมช่อง GUTU X2 นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำอะไรวันนี้ผมจะมาสอน step ไต่ rank ของ GUTU X2 นะครับว่ามันจะดีจะ god จะขนาดไหนนะครับผม step ผมจะไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับเพราะว่า step ผมมัน god และมันยืนหนึ่งที่สุดในการไต่ rank นะครับผมแบบชิวๆก็ rank Grandmaster ได้นะครับคนดูจะเป็นยังไงก็เข้าไปดูกันนะครับผมปะสนุกแน่นอนครับ วันนี้นะครับผมผมจะเอาชุดนี้ไปเล่น rank นะครับผม rank ตอนนี้กำลังจะขึ้นแดงแล้วนะเนี่ย
We all deserve.
Diamond สองจะสามละแล้วก็สี่นะครับผมซึ่งคนดูก็น่าจะรู้นะครับว่าไอ้ rank ตอนตอนที่มันยากก็จะเป็นตอน Diamond สอง Diamond สาม Diamond สี่นะครับผมสามตอนเนี้ยสอง สาม สี่นะครับจะเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับสำหรับการขึ้นแดงนะครับผมเนื่องจากว่าตอนสาม สอง สาม สี่จะมีแต่ตึงๆนะครับท่านผู้ชมพอเลยนั้นไปก็ไม่ค่อยตึงละนะครับผมเพราะว่าผมก็เล่นบ่อยเหมือนกันนี่ ผมจะเอาชุดนี้นะครับไปเล่นไต่
We all deserve the truth.
rank step กูตูแต่เราจะไม่บูนะครับท่านผู้ชมเราจะเล่น step ไต่ rank จริงจังนะครับไต่ rank เราต้องเอาเราเราอ๋อนะสอนเลยละกัน นี่จะเป็นคลิปสอนไต่ rank นะครับ step GUTU X2 นะครับผมหนึ่งนะครับคนดูขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ step ไต่ rank กูตูนะครับผมห้ามลงแถวนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้เครื่องบินนะครับผมให้เราลงท้ายๆ เพราะเพราะว่าเราลงตรงเนี้ยบางทีตรงนี้มันฆ่ากันแล้วหกเจ็ดตัวนะครับผม บางทีแบบเราลงตรงเนี้ยเราตายแต้มเราลบเยอะแต่เราลงเนี้ยบางทีมันฆ่ากันแล้วหลายตัวนะครับแต่ลานสกีเราจะไม่ลงนะครับเนื่องจากมันเล่นยากเพราะว่าเราจะโดนดักหน้าหลังนะครับให้เราทำการลง ลงนี้ เฮ้ยลงนี้ก็อาจจะบวกกันยับเยินเกินลงนี้นะครับผม ไปเลย ลงนี้นะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปด้านบน วิ่งมา ตรงนี้แล้วค่อยมาลานสกีนะครับแต่เราจะไม่เข้าไปข้างในเนาะ เฮ้ยตอนลงกระโปรงมันเปิดแฮะต้องปรับปรุงแก้ไขนะเนี่ยตอนลงกระโปรงเปิดเห็นหมดเลย ปามีดก่อนมีดเราไม่จำเป็นนะครับผมเพราะว่าขนาดมันล็อกให้เรายิงไม่ค่อยโดนเลยมีดเราต้องมาล็อกเองนะยิงไม่โดนแน่ไม่ตายแน่นอน หาของแป๊บ ตอนนี้อุ้ยเนี่ย เอ เค เนี่ยจำเป็นนะครับผมยิงแรงจัดเหมาะกับแรงนะครับเหมาะกับสายอัดตัวนะครับผมเพราะมันแรงมากนะครับ เราต้องยิงถังนะถ้าเราไต่แรงจริงจังเราต้องยิงถังทิ้งนะครับถังเนี่ยตัวอันตรายเลย บางทีมันมีคนแบบใจร้ายกับเราอ่ะรอเราวิ่งมาถังเรายิงถังเราตายนะครับ แรงลดเลยนะ อย่างแรกหนึ่ง หนึ่งเลยนะครับให้เราเปิดเสียงก่อนถ้าเราไต่แรงจริงจังเสียงอ่ะต้องดังนะครับผมต้องฟังเสียงเท้าครับ เพราะว่าเราจริงจังไงเสียงเท้ามาสำคัญที่สุดเลยนะครับผมสำหรับสายไต่แรงนะครับ เสียงเท้าเนี่ยจำเป็นมาก สองอย่าวิ่งโล่งๆนะครับ แล้วก็ต้องมีโคโน่ตลอดนะครับผมถ้าเกิดเล่นไต่แรงจริงจังผมแนะนำเป็นพวกลูกซองดีกว่านะครับผมเอาไว้ขึ้นอยู่บนบ้านรอดักยิงแต่ผมผมขอไม่เล่นดักนะครับ เห็นปะ มีแรงแดงมาแรงแดงแรงแดงแรงแดงมาครับ ตอนนี้แรงแดงมันมามันมามันมาถิ่นเรา ร่วงหัวแตกเห็นไหมแดง แรงแดงมันจะ save แต้มนะครับมันจะไม่บวกส่วนมากอ่ะ มันจะหนีกันนะครับเพราะว่าถ้าตายมาแต้มมันลดไงครับท่านผู้ชมลดเยอะด้วยนะ ลดเยอะจัดเลย นี่เราได้ปะคิวแรกปุ๊บเก็บของสิครับรออะไร แล้วก็ต้องไปหาอัพเกาะนะครับผมอุ้ย เอ็ม สี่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  เลย เอ็ม สี่ เลยโกงจัดแต่เราต้องมีตังค์ด้วยนะแถวนี้ก็คือเราตอนเราวิ่งอ่ะท่านผู้ชมตอนเราวิ่งอ่ะให้เราคิดตลอดครับว่าข้างหน้ามีคนมันจะทำให้เรา save ตัวเองนะครับให้เราแบบปลอดภัยถ้าเกิดเราไม่คิดอ่ะเราวิ่งมั่วๆเราอาจจะตายเนี่ยเราต้องคิดตลอดนะครับว่าบ้านหลังนี้อาจจะมีคนอย่างเงี้ยท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมเก็บตังค์ไว้ สิ่งสำคัญคือตังค์เก็บตังค์ไว้นะครับเก็บตังค์ไว้แล้วก็เปิด ตังค์พอยังไม่พอครับต้องหาอีกหาอีกหาให้ตังค์พอก่อน ซองยาวเนี่ยซองโกงนะครับผม เล่นไต่แรงเล่นอัดตัวเนี่ยลูกซองเลยนะนำ แชมป์โอกาสแชมป์เยอะกว่าเล่นพวกปืนยิงไกลนะครับพวกปืนกล เพราะว่ามันยิงเบาไงต้องยิงหัวด้วยแล้วระยะจูบมันยิงหัวยากนะครับไม่เหมือนลูกซองปั้งปั้งตาย สังเกตนักแข่งเขาจะเล่นแต่ลูกซองกันนะครับ เพราะว่าเขาอัดตัวแม่นมากเขาอัดตัวสองนัดตายสองนัดตายเลย แล้วต้องแบบ มีหลักการนะครับมีหลักการนิดนึงนะครับผมการไต่แรงของเราลองเล่นแบบมีหลักการหน่อย ซึ่งหลักการมันไม่ยากเลยนะครับท่านผู้ชมแถวนี้มีคนฟาร์มหรือยังเนี่ยเราดูก่อนนะว่ามีคนฟาร์มยัง ยังไม่มีฮะ ยังไม่มีคนฟาร์มเลยครับ เฮ้ยรถมารถมา แตกนี่เราต้องกด สิ่งสำคัญนะครับการไต่แรงเราต้องกดค้างครับคนดูเรากดทีละนัดไม่ได้นะตายนะครับผม สิ่งสำคัญคือเราต้องกดค้างเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นการตัวรอดของเราเองนะครับพอกดทีละนัดนี่ถ้าเกิดว่าเราตายขึ้นมานี่ฮาเลยนะครับแรงตก เราทำการเล่นขอบวงนะครับท่านผู้ชม เล่นขอบวงเลยนะครับผมถ้าเราอยากแรงบวก เล่นยังไงก็แรงขึ้นครับผมว่าเกม FreeFire เป็นเกมที่เก็บแรงง่ายมากแล้วนะครับโอ้ยนี่ไงเจอคนเจอคน เข้าหัว เห็นปะ เราให้เรานั่งเฉียงเฉียงยิงไอวอลครับ เห็นปะถ้านั่งอย่างเงี้ยมันจะยิงเราไม่ได้เราจะยิงมันได้ฝ่ายเดียว เห็นปะทะลุต้นไม้เห็นปะ ยิงทะลุต้นไม้อ่ะ ทำให้มันยิงเรานะครับผมตั้งไอวอลให้ไว หลอกล่อให้ศัตรูโผล่สวนหัวเลยเห็นปะ ผมจะเดินหมุนหมุนตัวนะครับให้ศัตรูยิงเราเพราะเราเดินหมุนตัวอยู่เราจะโผล่นิดเดียวซึ่งมันไม่รู้ไงมันคิดว่าเราโผล่เยอะเนี่ยมุมมุมมันเห็นปะเห็นเห็นผมเดินเดินอยู่มันจะยิงผมปั๊บปั๊บปั๊บผมก็สวนมาเลยอ้าว อ้าว อุ้ยเกือบไหมล่ะเกือบตายมาเปิดสมบัติอะไรตรงนี้ จะมาหลอยยิงผมนะเนี่ยไอเนี่ยใจร้ายใจดำซะเหลือเกินโอ้ยมาเปิดสมบัติเหรอเนี่ยโอ้โหน่าสงสารจังมาตั้งไกล แต่ตายจนผมยิงตาย ต่อต่อต่อเก็บเสียงเราต้องหาเก็บเสียงครับเก็บเสียงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ในการไต่แรงมันก็ดีกว่าพวกไอ้ไม่เก็บเสียงอ่ะ เราหลอยได้ไงเรายิงยิงฟรีอีสปอร์ต อันนี้ก็สำคัญนะครับผมหอยเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ปั๊มเลือดตอนโดน วี เอส ยิงนะครับถ้าเราไม่มี วี เอส นี่โอกาสตายเราเยอะจัดเลยนะท่านผู้ชม วี เอส นี่เป็นสิ่งที่ดีมากๆ เห็นปะเดี๋ยวศัตรูโดดยิงแล้วก็ทำการตั้งไอซ์บอลให้ไวนะครับผม มันไม่กล้าดันมาหาเราแน่อุ้ยมันดันมาจริงว่ะเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่มันตึงอันนี้มันตึงนี่มันนักแข่งเกาหลี ระเบิดเอ้ยมันเป็นยานมันเป็นยานเนี่ยมันเป็นยาน มาดิมาดิ มาดิจะวัดปะล่ะแค่นั้นแหละ ร่วง โอ้โหนึกว่าจะตึงเห็นปะแรงแดงนะเนี่ยเนี่ยแรงแดงนะครับอันนี้มันแรงแดงนะเนี่ยมันถึงกล้าดันเราอ่ะขนาดมันแรงแดงมันยังสู้เราไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมบอกแล้วว่าแรงแดงก็เราไม่ลงนะครับผมเนี่ยเล่นขอบวงจะเจออย่างนี้แหละ จะเจอพวกแรงแดงเยอะนะครับเพราะว่าเขาเป็นสายเก็บแต้มเห็นไหม แรงแดงอ่ะเยอะจัดขอบวง ทางที่ดีห้ามกระโดดเล่นนะครับวิ่งได้เนี่ยแต่วิ่งอย่าอย่าวิ่งตรงนะครับไม่วิ่งหันซ้ายหันขวาอย่างนี้นี่วิ่งนี่วิ่งอย่างนี้อย่างนี้นะครับผม ทำให้ศัตรูยิงเรายากแต่ถ้าเกิดเราวิ่งกระโดดเนี้ย ตายง่ายจัดเนี่ยอย่างเงี้ยตายโคตรง่ายโดนยิงก็ตายละ สองคน ตั้งสมาธิก่อนเนี่ยจริงจังแรงอยู่จริงจังกับแรงอยู่ ไม่แบบใจเย็น เราต้องจริงจังนะครับเราต้องจริงจัง ไป ไอตัวนี้หายไปไหนอะเฮ้ย แต่ อุ้ยหลบทันมันหลบทัน แต่ เห็นไหมเชิงตึงมาละกอยังไงก็ได้ที่หนึ่ง เราได้เชิงตึงอ่ะ ที่หนึ่งง่ายจัดอ่ะ นี่เป็นการไต่แรงสเต็ป GUTU X ทู เลยนะครับผมถ้าโดนลุมหน้าหลังต้องมีโคโน่นะครับเราต้องตั้ง ice wall ให้ไวครับผมนี่โดนบ่อยนะครับหน้าหลังซ้ายขวาผมโดนบ่อยมากโดนประจำผมเป็นคนที่โดนบ่อยที่สุดละโดนหลอยอ่ะไต่แรงสเต็ปกูตู่ต้องระวังนะครับต้องระวังสเต็ปกูตู่ต้องระวังให้มากโคโน่ต้องมีโคโน่ต้องมีนะครับผมรอโคโน่มีเนี่ยโอกาสชนะเราจะเยอะกว่าถ้ามีโคโน่เราเสียเปรียบจัดตาต้องมองให้ไวตาต้องคม ยิงก็ต้องคมตาก็ต้องคม แตก หัวสองเมตร เห็นปะ โคตรโกงปืนเนี้ย โกงจัด เอ็ม สี่ ของแต่งครบเนี่ยนี่นี่ยังไม่ครบนะครับเหลือแต่เหลือแม็กนะครับผมเหลือแม็กทองมันจะทำให้ยิงไวขึ้นนะครับแม็กทองถ้าได้แม็กทองอีกเนี่ยบอกเลยอ่ะโกงจัดอ่ะ มันจะยิงหัวเราไม่ทำการโยกโยกเยกโยกเยกอย่างนี้นะครับผม หัวแตกเป็นไงแต่แต่แรงกูตู่เชิงตึง อยู่ใกล้วงไว้ตรงนี้เราได้เปรียบสุดละจะโดนก็มีแต่หลังยิงเรา หลังคงไม่ยิงเราหรอก เพราะหลังเราเคลียร์ละเหลือแต่หน้าอย่างนี้แหละคนดูรอวงบีบนะครับผมเอา protection ที่เราได้เปรียบจะดีสุดนะครับเหลือเหลือแค่สองคน บอกเลยแม่คณามือผมเท่าไหร่ฝั่งนู้นหมดแน่นอนน่าจะอยู่ฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งนี้เคลียร์แล้วนะ หัวแตกขนาดว่ายน้ำยังล็อกหัวโอ้โห เป็นไปได้ไงเนี่ยขนาดว่ายน้ำอยู่กระสุนยังล็อกหัวมันเวอร์เกินไปละเฮ้ยมันต้องเจอลูกซองเราหน่อยละ มันว่ายน้ำมาก่อน มันเจอลูกซองเรา เฮ้ยเผื่อมันเป็นแรงแดงอะเนี่ย เฮ้ยแรงแดงด้วยแรงแดง แรงแดงด้วยนะประเด็นอะ
Surprise, motherfucker.
ที่หนึ่งอ้าว นี่ก็เป็น step การไต่ rank ของ GUTU X ทู นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าตั้งใจเล่นอย่างเงี้ยยังไงก็ที่หนึ่งทุกตานะครับผม สิบเอ็ด kill ชิวๆแดงแป๊ดด้วยนะ ที่หนึ่งละอุ้ยแรงแดงชวนไปเห็นไหมเรายิงแรงแดงตาย เชื่อยังเรายิงแรงแดงตาย แรงแดงถึงกับชวนเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับคนดูกับการไต่ rank ของผมต้องบอกว่าชิวๆเลยนะครับผมกับปืนโกงๆอะไรอย่างเงี้ยชนะแน่นอนครับกับชุดสุดโหดโอ้โหไม่แพ้หรอกครับคนดูเนื่องจากว่าเรารู้วิธีการไต่ rank ซึ่งมันจะง่ายมากๆเลยครับคนดูเอาไปใช้กันได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้ที่ข้างล่างนี้เดี๋ยวผมจะพยายามไปอ่านนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย